สวัสดีนะทุกคน วันนี้อยู่กับหมอก AX2 กันอีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาถาม Q&A สำหรับ 400 ซับ กว่าๆนะทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่กับหอไอเฟลนะทุกคน สวยมากเลย แล้วก็ตอนนี้คือหิมะตกด้วยนะทุกคน เดินไปที่ไหนก็หิมะตกทุกรอบเลย คำถามมี 3 ข้อ 1. ชอบสัตว์ไหมชอบค่ะ 2. ชอบกินผลไม้ไหมชอบค่ะ ชอบแอปเปิลค่ะ ส่วนสัตว์ชอบหมาแมวนะทุกคน 3. ชอบไปเที่ยวที่ไหนมากที่สุด อ๋อ ก็หอไอเฟลไงที่เรามาถึงเนี่ย โอเค มีแค่นี้เองเหรอเนี่ย คำถามต่อไปจากช่องคุณการนะ 1. ชอบตบ อยากตบใคร อยากตบอีจันนะทุกคน 2. โสดเปล่า โสดค่ะ อยู่กับพี่ชายเพียงแค่2คนค่ะ 3. ชอบหนังเรื่องอะไรในช่องเรา 2 เรื่อง กระสือผวากับ อะไรวะ อสรพิษร้าย 4. ถ้าเจอฉันในชีวิตจริงเธอจะ อยู่บ้านฉันตลอดไปเลยไหม อยู่สิจ้าเพื่อนรักกัน 5. ถ้าเจอ อีมินนี่กับอีปังจะทำอะไร ดูไว้นะ ดูไว้ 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 ฉันรู้ตอนนี้มันทำอะไรอยู่ และอยู่ที่ไหน ตามมาเลยทุกคน ทุกคน ฉันรู้นะมันอยู่บนหอไอเฟลค่ะ ตอนนี้คือเรากำลังกระโดดไปทางหอไอเฟลค่ะ ไม่ได้จะไปยิงหอไอเฟลให้มันถล่มหรอกค่ะ แค่เราจะไปหาพวกมันค่ะ เดี๋ยวเราจะบินไปนะทุกคน ก็ต้องกระโดดไปด้วย เพราะว่าเราใส่ชุดนี้มา คือแบบถ้าใส่ชุดธรรมดามันจะต่อยไม่ได้ทุกคน เป็น2ร่างค่ะ กูมีฝาแฝดค่ะ ขึ้นไปเลยทุกคน ขึ้นไปเลย ขึ้นมาเลย เอา ฉันรู้นะ มันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ นั่นไงเจอมาแล้ว โอเค เจอทั้ง2ตัวเลย ได้เวลาแล้ว กูทนกับมึงไม่ค่อยไหวแล้วนะ ช่วงนี้ มึงเจอคาราเต้ของกูหน่อยนี่ สลบเลย <laughs> เห็นกางเกงในด้วย นี่ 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 เฮ้ย เฮ้ย ตกไปแล้ว ตกตึกไปแล้ว เอา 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 เฮ้ย วาร์ปหายได้ เฮ้ย มันหายไปไหนแล้ววะ มันกำลังตกอยู่ทุกคน เดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวเราหาตัวมันก่อน ตอนนี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะ หรือว่าตกตึก หรือว่าตกหอไอเฟลตายไปแล้ว เดี๋ยวเราหาตัวมันก่อน <coughs> หาตัวมันก่อน มันอยู่ตรงไหนวะ ช่วงนี้ก็ไอหน่อย เฮ้ย นั่นไงฝาแฝดฉัน ฮะ ไหนวะ ตัวมันอยู่ไหน เฮ้ย หรือว่าตกตึกหอไอเฟลตายไปแล้วหรอมั้ง หามันก่อน เฮ้ย นั่นไงเจอแล้ว ตกหล่นมาพร้อมกันเลย เฮ้ย เฮ้ย ฝาแฝดเราโดนไล่ เดี๋ยวเราช่วยเอง ไป บินเข้าไปหาพวกมัน นี่ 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 คือแบบต้องให้ฝาแฝดเราจัดการเท่านั้น นี่ เฮ้ยยังไม่ได้แล้วอ่ะเฮ้ย เฮ้ยฝาแฝดเราต้องควบคุมมันไว้นะ ต้องควบคุมฝาแฝด อ่ะ เฮ้ยมึงจะหนีไปไหนมึงจะตามฆ่าฝาแฝดกูเหรอ อ่ะเดี๋ยวเราจะลง เฮ้ยอะไรวะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาอยู่ตรงนี้นี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยมันต่อยกันเอง แวะมินนี่เงือบเคย โอเคอุ้ยทำไมพวกมึงต่อยกันเองวะพวกมึงเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ วายต่อยกูไม่ได้ต่อยกูไม่เข้าหรอกจ้ะอีดอกนี่ นี่ฝาแฝดจากกัน <laughs> สล็อปเลย นี่นี่นี่โอ๊ยสล็อปอีกแล้ว สล็อปอีกแล้วโอ๊ย นี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำฝาแฝดกู อย่า <laughs> ก็ตลกเลย นี่นี่ นี่ นี่นี่ นี่นี่มึงจะทำอะไรฝาแฝดกูฮะมึงจะทำอะไรฝาแฝดตายเลย มึงทำฝาแฝดกูไว้หนักนะ ฝาแฝดกูไม่ตายง่ายๆหรอกค่ะนี่ค่ะมาอีกแล้วค่ะจัดการมันเลยนี่เนี่ย โอ้ยนี่ยิงมันเข้านานตายเรียบร้อย ว้ายทำข้าไม่ได้ว้ายว้าย นอนหลับไปเลยเฮ้ยมินนี่มันฟื้นแล้วเหรอ มินนี่ อุ้ยปล่อยมันไป สงสัยมันคงติดบั๊กแหละ โอเค ทำอะไรวะ มินนี่ ได้ยินฉันไหม เออ ฝาแฝดออกไปก่อน มินนี่ ต่อยมินนี่เลยมินนี่ ได้ยินฉันไหม สงสัยหูหนวกละมั้ง วายปัง มึงทำกูไหมน่ะ นี่นี่ เดี๋ยวกูจะอุ้มมึงไปลงทะเลเลย อ่ะ ทุกคนตามมา เดี๋ยวจะพาร่างอันเน่ามันไปโยนลงทะเล อ่ะมาถึงทะเลแล้ว อุ้ยอะไรเหม็นเหม็นวะเนี่ย แหวะอุ้ยร่างหายไปด้วยแปลกๆว่ะ หรือว่ามึงเป็นผีกันวะเออ มึงเป็นผีหรือเปล่าวะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะทุกคนไปเจอกัน Q&A รอบใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ